ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เกิดมาคุยข่าวตื้นคืนนี้ เช้านี้พ่วงด้วยทั้งเสาร์อาทิตย์คุยกันให้ฟุ้งทั้งบาน และขอเชิญพบกับ 3 พิธีกรหน้าเดิม นายวิญญูวงศ์สุรวัฒน์นางสาวแพรวพันธ์ไม่ทราบนามสกุล และนายจตุพรไม่ทราบนามสกุลเช่นกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับประเด็นข่าวนะครับที่ไม่ใช่ประเด็นทันด่วนอะไรนะครับตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอกับเรื่องของโรงไฟฟ้า ขยะครับ ขยะ ซึ่งในตอนนี้นะ ทั่วโลกเนี่ยนะครับต่างให้ความสนใจกับเรื่องของขยะครับ รวมไปถึง บ้านของเราด้วย รายละเอียดเป็นยังไงครับคุณแพรพันธ์ครับ
สำหรับเรื่องโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยนะคะ
สำหรับเรื่องโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยนะครับประเทศไทยเรามีใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตนะ เท่าที่ไปสำรวจมานี่มีภูเก็ตนะสมุทรปราการนะครับที่ระยองนะครับแล้วก็ มีโครงการอีกหลายจังหวัดครับ นะฮะซึ่งจากแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่นำเสนอแต่ข้อดีของโรงไฟฟ้าชนิดนี้กันใหญ่เลยครับเรื่องเด่นที่สุดนะฮะเห็นจะเป็นเรื่องของเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ เรื่องที่จะช่วยกำจัดขยะให้หมดไป แล้วผลเสียที่ตามมาล่ะครับมันไม่มีผลกระทบต่อคนสัตว์สิ่งแวดล้อมสักนิดเลยเหรอครับ ไม่เข้าใจทำไมครับทำไมไม่เอามาแจกแจงให้ประชาชน ได้ดูกันล่ะครับ เห็นออกทีไรนี่โปร่งใสตรวจสอบได้ตลอดเลย อ่ะคุณจตุรพลว่าไงบ้างครับ
มันเป็นประเด็นระดับชาติที่น่าสนใจ
เอางี้ข่าวต่อไปมีอะไรบ้างดีกว่าครับคุณแพรพันธ์ครับ
สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของพลังงานลมค่ะ ซึ่งในข่าวนะคะ
ข่าวนี้นะครับสำหรับการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนซึ่งโครงการนี้มีชื่อว่าเทพสถิต wind farm นะครับที่เพิ่งลง MOU กับบริษัทต่างชาติเพื่อจัดหา และติดตั้ง กังหันลม ผลิตไฟฟ้า 36 ตัวเลยมาติดตั้งในพื้นที่ของอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับคุณผู้ชมครับ เพื่อสร้างครับ เป็นโรงผลิตไฟฟ้าและวางแผนเพื่อดำเนินการ นะฮะเสร็จจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึงเดี๋ยวขอดูรายละเอียดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวสักครู่ ผลิตไฟฟ้านะครับได้ถึง100 เมกะวัตต์เลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆครับ <laughs> คุณจตุรพลครับ เจ้าของที่ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหรวยกันยกใหญ่ครับเพราะว่าราคาที่ดินเนี่ยมันถีบตัวครับอย่างรุนแรงจากไร่ละ 2-3 หมื่นครับคุณผู้ชมมันถีบตัวครับ สูงถึงไร่ละ 4-5 หมื่นแล้วครับโอ้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณจตุรพลครับ
ก็เป็นประเด็นระดับชาตินะครับที่น่าสนใจนะครับแรงลมเนี่ยมันถึงเหรอครับ 4.5 เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับแล้วเสียงพัดลมที่บ้านผมเปิดเบอร์หนึ่งนี่อย่างดังเลยนะครับมันซ่อมยากหรือเปล่ามันจะไม่โดนซาเล้งขโมยไปขายเลยครับเดี๋ยวนี้ซาเล้งโหดมากเลยนะครับ
อั ปล่อยข่าวนั้นทิ้งไว้ดีกว่าเดี๋ยวคนดูก็ลืมครับมาที่ข่าวท่องเที่ยวกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับที่น่าสนใจจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกันครับเหมาะกับช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างมากเลยนะครับอ่ะคุณแพรวพันธ์ครับ
ก็ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้นะคะ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับคุณจะได้เพลิดเพลินนะกับบรรยากาศของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกบัวทองที่งดงามหรือว่าสนามกอล์ฟใหญ่อุ้ยขอโทษสนามกอล์ฟเขียวขจีจุดชมวิวสวยงามโอ้ที่ไหนล่ะครับ นะเราจะแนะนำให้คุณไปสัมผัส กับธรรมชาติที่งดงาม ที่อำเภอแม่เมาะครับโรแมนติกมากนะแล้วก็ดึงดูดใจนะครับต่อนักท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งครับจากโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์นะครับที่เคยมีข่าวว่าเป็นแหล่งมลภาวะทางธรรมชาตินะครับกลายเป็น แหล่ง ออกรอบ 18 หลุมอันสวยงามครับไม่แพ้สวิตเซอร์แลนด์เลยคุณนะโอ้ถือว่ายิ่งใหญ่มากอ่ะประเด็นนี้คุณจตุรพลเนี่ยว่าไงบ้างครับ
ครับเป็นประเด็นระดับชาตินะครับที่น่าสนใจมากครับผมแล้วอากาศมันดีจริงแล้วเหรอครับโรงไฟฟ้าก็ยังทำงานอยู่นี่ครับแล้วละอองหรือว่าตะกอนที่มันหลุดออกมา มันอยู่ไหนครับแล้วทำไมชาวบ้านยังป่วยอยู่ล่ะครับ
เอางี้ครับ ข้ามเรื่องเครียดๆไปก่อนนะครับไปที่ข่าวบันเทิงดีกว่านะครับกับเรื่องนี้ครับดาราเซเลบเมืองไทยครับ แห่จองรถแฮมสเตอร์ไฮบริด แฮมสเตอร์ไฮบริดครับนี่ผมนึกว่าผมอ่านผิดนะแฮมสเตอร์ไฮบริดนะครับ อ่ะว่ายังไงครับคุณแพรวพันธ์ครับ
ก็คือข่าวที่ว่าเนี่ยนะคะ
แฮมสเตอร์ไฮบริดที่ว่าเนี่ยนะครับมีข่าวรั่วออกมานะครับว่าผู้ผลิตรายใหญ่ของอเมริกาครับหลังจากที่เมื่อต้นปีพยายามครับจะเจรจาซื้อขายกิจการ กับทางการของจีนครับแต่ไม่สำเร็จครับ จนถึงว่ามีข่าวครับว่าต้องปิดสายการผลิตไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับ <laughs> ก็น่าจะด้วยสาเหตุสำคัญนะครับจากวิกฤตการณ์ราคาน้ำมันนะครับที่สูงขึ้น นะทำสถิติใหม่อยู่เรื่อยๆครับด้วยความใหญ่ของรถครับ น้ำหนักเกือบ3 ตันครับน้ำมัน24 ลิตรเนี่ยนะวิ่งได้แค่100 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ยังไม่ทันถึงพัทยาเลยครับคุณ หมดเงินไป1,000แล้วครับคุณผู้ชมครับซึ่งดารานะครับแล้ว ก็เซเลบในประเทศนี้เนี่ยนะครับ โอ้หลายคนคงได้สัมผัสครับถึงอัตราการสูบเงินในกระเป๋าไปหลายท่านแล้วนะครับ นะฮะบางท่านครับซื้อมาใช้ได้อาทิตย์เดียว ขายทิ้งเลยแบบยอมขาดทุนกันด้วย นะแต่ตอนนี้ครับเจ้ารถแฮมสเตอร์ไฮบริดเนี่ยนะครับกลับมาฮิตอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาได้ใส่ระบบไฮบริดรักโลกเข้าไป ทำให้ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาเลยครับ แหล่งข่าวนะครับให้ข้อมูลว่านะครับ เจ้าแฮมสเตอร์ไฮบริดเนี่ยได้ถูกถอดมาจากรถต้นแบบรุ่นปี 2009 ครับ ถูกสร้างขึ้นมาครับเพื่อกู้สถานการณ์ของบริษัทครับยอดจองครับของเหล่าบรรดาเศรษฐีทั่วโลกครับ หลั่งไหลเข้ามาเลยหลั่งเข้ามาซึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในรายชื่อผู้จองก็ได้นะครับมันมีไฮบริดไงนะมันรักโลกนะพลังงานสะอาดครับคุณผู้ชมครับพลังงานประหยัดครับคุณคิดว่ายังไงบ้างครับคุณจตุรพลครับ
ผมว่าเป็นประเด็นระดับชาติอีกประเด็นหนึ่งที่มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้น้ำมันอยู่หรือเปล่าครับ
ช่างมันครับช่างมัน มันเป็นแค่ข่าวบันเทิงครับแหมเสพกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับบางทีมันก็ไม่จริงครับ
แต่บางทีมันก็จริงนะครับ
เอาเวลาหมดพอดีเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะขอต่อเวลาสัก5นาทีก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีรายการคุยข่าวรายการต่อไปมาเจาะคิวรอเหมือนกันนะครับแต่คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมไม่ว่าง ไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าข่าวคล้ายๆกันครับนะฮะหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันเลยตั้งแต่รายการคุยข่าวตอนตีสี่ยัน คุยข่าวเที่ยงนะครับหรือไม่ผมว่าคุณเนี่ยเอาเวลาที่ตื่นมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ตีสี่จนถึงเที่ยงเนี่ยนะครับ ซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่านเองก็ได้ครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนคงต้องขอลาไปก่อนนะครับนะฮะพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับและเวลาเดียวกันนี้ผมจอห์น วิญญูวงศ์สุรวัฒน์นะครับคุณแพรวพันธ์ไม่ทราบนามสกุลนะครับและคุณจตุรพลไม่ทราบนามสกุลครับขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
จบแล้วครับ
แล้วพรุ่งนี้กี่โมงอะ
ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้าตลกตกเก้าอี้หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ประกาศภาวะฉุกคิดเพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด
คุณผู้ชมที่รักของผมครับหลังจากเราได้ห่างหายจากกันเป็นเวลาเกือบสัปดาห์วันนี้ ผมจอห์น วิญญู ก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมที่รักของผมอีกครั้งหนึ่งและเรื่องที่ผมอยากจะมานั่งพูดคุยก็คงจะหนีไม่พ้นไปจากเรื่องที่คนส่วนใหญ่ กำลังให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ครับ กับเรื่อง พลังงานครับและถ้าจะให้ผมเล่าออกมาคนเดียวมันก็คงจะดูไม่ออกรสชาติเท่าไหร่ผมจึงได้เชิญผู้ชายคนนี้ครับ ผู้ชาย คนที่เรียกได้ว่า เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านการบูรณาการพลังงานท้องถิ่น มาจากดินแดนในหุบเขาอันแสนไกลกันเลยทีเดียวนะครับและการที่จะเชิญผู้ชายคนนี้มาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมและทีมงานเลยครับคุณผู้ชมครับ ท่านนายกป้อกำนันป้อหลวงฟ้าลั่น คำมอยดอยสะเก็ด ป่าเกตสารพี พระศรี สันป่าตอง ครับ พี่น้องชาวไทย ใช้พลังงานทดแทน จิตสำนึกคุณอยู่ตรงไหน คุณไม่อายแทนพ่อแทนแม่คุณเหรอครับ จอไม่เข้าใจว่าคุณใช้ชีวิตได้ยังไงคุณผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันคุณผู้ชมทางบ้านครับบ้าไปแล้วฮะคุณผู้ชมแต่ไม่อยากเชื่อ
จอห์น วิญญู
ครับ
รู้ไหมทำไมหมูแพง
ทำไมอะพี่
เพราะว่าราคาอาหารหมูมันแพง
แล้วทำไมราคาอาหารหมูมันถึงต้องแพงด้วย
คือว่าอย่างนี้คุณจอห์น หมูเนี่ยมันกินข้าวโพดใช่ป่ะ
อืม อืม
เขาไอ้ข้าวโพดเนี่ยเขาก็เอาไปผลิตพลังงานทดแทนจำพวกเอทานอลอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วพอความต้องการมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไงก็ต้องเลือกไง
อืม
ว่าแบบจะเอาไปให้หมูกินหรือจะเอาไปผลิตเอทานอลดี
อืม อืม
พอมันแบบต้องการเยอะขึ้นแย่งกันเยอะขึ้นราคามันก็ถีบตัวสูงขึ้นเป็นธรรมดาใช่ไหม
อืมแล้ว ก็พอมันถีบขึ้นแล้วไงต่อ
ก็แล้วไงอ่ะก็ได้พลังงานราคาถูกไง
เออ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าหมูมันต้องแพงขึ้น
เออ
วินวิน ไหม จบ
<laughs> อะไร มันวินวินตรงไหนนะพี่
ก็ไม่รู้ไม่ทันคิด ก็ฟังเขามาอีกทีนึงได้ไหมก็มาเล่าอย่างนั้นก็เขาเล่าว่าเดี๋ยวไม่เชื่อเขาเดี๋ยวหาว่าขวางโลกอีกโอ้
ไม่แล้วมันวินตรงไหนอะไม่
เอา
เอาเข้าฉากได้แล้วทำงานทำงาน
เออ ทำงานดีกว่า
มันวินตรงไหนไม่เข้าใจ
วินวินคิดมาก
วินยังไง สวัสดีครับ
อืม
ป้อกำนันนะครับนะฮะครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้กลับมาเจอกัน
อืม ครับ
เราเพิ่งได้ทราบมานะครับว่า ป้อกำนันเนี่ยเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่
หมู่พลังงานทดแทนเนี่ยกะ
อืม
คือพลังงานส่วนใหญ่ที่ใช้ผลิตไฟฟ้าในบ้านเราตอนนี้นะ
ครับ
91% เป็น
อืม
หมู่เปิ้นฮ้องว่าพลังงานที่มาจากฟอสซิล คืออย่างก๊าซธรรมชาติน้ำมันถ่านหินเนี่ย
อืม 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 โอ้ถ่านหินด้วย
ก็คือพลังงานทดแทนก็คือจะเอามาแทนหมู่เนี้ยพลังงานทดแทนนี่มันมีอยู่
ครับ
4-5 อย่างนะ
ครับ
อย่างแรกนี่เอาที่ว่าผมว่ามันสะอาดสุดแล้วนะพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ครับ พลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์ก็คือเอามาแสงอาทิตย์เนี่ยมาผลิตไฟฟ้าพ่องเอามาอย่างไงมา
อืม
ผลิตความร้อน
อืม
นี่ผมจะยกตัวอย่างอันบ้านชาวบ้านที่เปิ้นอยู่บนดอยกันนี่นะ
ครับ
อย่างหมู่บ้านผมนี่ เอาแผ่นแดดนี่
อืม
มาตากแดด
แผ่นแดดบนดอยเขาจะเรียกโซลาร์เซลล์ว่า
แผ่นแดด
แผ่นแดดครับอืม
เอาแผ่นแดดมาตากไว้เนาะตากไว้แล้วก็ มันจะเข้าเครื่องชาร์จไฟ
อืม
ชาร์จปุ๊บแผ่นหนึ่งนี่นะชาร์จเครื่องหนึ่งนี่ใช้ไฟได้สัก 2-3 ดวงเนี่ย
อืม
ต่อบ้านหลังหนึ่งนะแต่ถ้าอย่างบ้านป้อหลวงนี่อัน
อืม
ใช้แผ่นใหญ่เนาะแผ่นใหญ่นี่จะได้
ครับ
ทีวีเครื่องน้อยเครื่องหนึ่ง
อื แล้วถ้าอย่าง ทีวีของบ้านจอนอย่างเงี้ย50-60 นิ้วอย่างเงี้ย แผ่นแดดอย่างที่เขาเรียกกันนะครับนะฮะอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะ มันใช้ได้ไหมครับ
มันก็ได้นะต้องใช้แผ่นใหญ่หน่อยมันแปลงเนอะ
โอ้
เม็ดหนึ่งนี่มันหมื่นปลายนะบัรวมอุปกรณ์อื่นนะ
มันแพง คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับคือปัญหาเพราะฉะนั้นอันนี้คือพลังงานทดแทนอย่างที่หนึ่ง
ครับผม
แล้วอย่างต่อไปล่ะครับ
พลังงานลมนี่เอามาผลิตไฟฟ้าได้นะหลักๆเนี่ยนะที่หันวิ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 น
วนวนใบพัดต่างๆ
กับสูบน้ำเหมือนกันวิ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 นก็สูบน้ำขึ้นมาอย่าง
ครับครับครับ
แต่อันช่วงนี้บ้านเฮาก็ใจหนักนะมีที่อันมีพี่ภูเก็ตเนาะ
ภูเก็ต
แล้วก็มีที่ลำตะคอง
ครับ
นะชัยภูมิเพิ่นฮ้องอย่างก็เทพสถิต wind farm
ที่กำลังจะทำกัน
ที่กำลังจะแปลงกัน
ครับครับครับ
ครับผมอันงืดว่ามันจะมีผลกระทบก่อเพราะว่าตอนนี้ข่าวออกมาให้นะมันมีก็ข้อดีนะครับมันไม่ได้แจกแจงผลกระทบผลเสียงต่อคนสัตว์สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศมาบอกสักหน่อยบอกว่าดีเยี่ยมอีจะเอาอย่างเดียวก้าวหน้าก้าวหน้าอย่างเดียว
ครับ งั้นข้อเสียที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรครับ
เอายกตัวอย่างแบบคำๆนะ
ครับ
ตามงูที่แปลงอัน wind farming เนี่ยนกกระค้างคาวลด อันจำนวนประชากรนกกระค้างคาวลดหวบหาบเลย
คือปริมาณนกกับค้างคาวเนี่ย แบบมันลดลง
เปิ้นก็อันถ้าจะเดาว่ามันถ้าจะบินโจรพองอีเนาะมาอันก็เสียงลมนี่มันก็วึ้ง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 เนี่ยคือมันเมาหัวอ่ะ ไข้หากบินแววแววตกเหียจนมันพ่องอยากอะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าการที่พ่อกำนันพูดอย่างนี้เนี่ยแปลว่าพ่อกำนันเนี่ยเป็นพวกขวางความเจริญนะฮะความเจริญมันจะเข้ามาเนี่ย
เอาสักเรื่องบ่เดี๋ยวผมจะบอกให้มันสักเรื่องบ่
มีอีก
มีแหมเรื่อง
อ่ะว่ามาครับ
ไอตัว turbine
คือตัวที่อยู่ตรงขั้วตรงใบพัดครับ
มันต้องใช้แม่เหล็ก อันหนึ่ง และไอ้แม่เหล็กตัวนี้นะเป็นแม่เหล็กที่มี มันประสิทธิภาพ สูงๆเลยอะสูงที่สุดไอ้ตัวแร่ธาตุนี่นะเปิ้ลฮ้องว่านีโอไดเมียม คือมันเป็นส่วนผสม แม่เหล็กอนุภาคสูงมันอยู่ในอุปกรณ์ไฮเทคทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมบอกว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน ทีวีจอแบน
ครับ
รถไฮบริด
ครับ
อาวุธสงคราม
หุย
ก็มีเยอะแยะปะเลอะปะเตอ
โอ้
กังหันลม ตัวหนึ่งไงเจ๋งๆเนี่ยนะต้องใช้นีโอไดเมียม 1,996 กิโลกรัมและคุณจรฮู้ก่อน ว่าผลิตที่ไหน อยู่แถวแถวอินเนอร์มองโกเลียเนี่ย
อินเนอร์มองโกเลีย
อยู่ที่จีนกว่าจะได้ไอ้แร่ตรงนี้มานะครับคือเขาต้องใช้สารเคมีนี่ปะโท มันเลิกที่เตอเลยนะครับมาคัดแยกแร่ออกมานะครับและเมืองนี่นะครับคุณจร
ครับ
บ่อที่ขว้างของเสียเนี่ยนะ ใหญ่ขนาดระดับทะเลสาบเลย
มีเยอะในหมู่บ้านผมก็มีทะเลสาบ
ทะเลสาบสงขลาสงขลาเลก
มันใหญ่ขนาดนั้นเหรอ นี่ผมไม่อยากเชื่อ
จะมันเตอะแล้วผลตามมานี่นะมะเร็งนะ โรคปอดนะโรคอย่างไรมาทางเดินหายใจนี่นะแล้วละอ่อนที่เกิดมานี่นะกระดูกเปี้ยมันมีกระดูก
จริงเหรอครับ
กระดูกมันผุมันกระดูกมันก่อนหมดแล้วไงครับและไอ้เหมืองนี่นะ มีหมูกี่ปีแล้วนะ
ครับ
มีเมินขนาดละ แต่มันก็หามาบูมเพราะว่าอย่างก่อเพราะว่าพอเรื่องข้าวกังหันที่มันจะแปลงเนี่ย
ครับ
ผลิตพลังงานสะอาดเพื่อโลกนี้ แล้วเป็นไง พอจีนออกมากำหนดโควต้าว่าผลิตตะอิงตะอิงจัดจ่ายตะอิงตะอิง ยุโรปก็ออกมา บันได้บันได้ห้ามบินยอม ผลิตที่มาแฮมจีนบอกบันได้มันต้องกำหนดโควต้า เป็นปัญหา
โอ้
คุณผู้ชมมันก็ต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่นะมันได้รับผลกระทบ จากการสร้างความเจริญเนี่ยแหละครับ เกิดพ้องใจเปิ้นใจเฮาคุณจรชอบความสะอาดป่ะ
ครับ แน่นอนครับ
คุณถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีคนมากวาดขี้เหงื่อใส่บ้านคุณจรอ่ะ ชอบก่อ
ไม่ชอบครับ
คนอื่นที่เปิ้นโดนผลกระทบเนี่ยนะครับชาวบ้านนะครับเปิ้นก็กึดเหมือนกันว่าเอามากองไว้หน้าบ้านเฮาเนี่ยใครจะชอบแล้วชาวบ้านมันกังวลว่าเวลาหน่วยงานที่ออกมาเนี่ยหน่วยงานไหนรับผิดชอบชีวิตความเป็นอยู่เขามามีเลยถึงเวลามามีใครมาเหลียวแลหมู่ผมเลยคุณจร ท่านผู้ชมดูยังแม่เมาะแหละฮันก็
แม่เมาะนี่มันยังไงครับ คือผมไม่เข้าใจ
เมืองแม่เมาะนี่เริ่มตั้งแต่สมัยร.6 ร.7 แต่ก่อนนี่เป็นเมืองถ่านลิกไนท์เนาะครับที่ขายทั่วประเทศเป็นแหล่งลิกไนท์ที่ขายทั่วประเทศแล้วมันเกิดความคิดมาว่า ตั้งโรงไฟฟ้าดีกว่าตอนพ.ศ. 2518 ตอนตั้งมา3โฮงแต่ตอนนี้มี13โฮงนะ
ตอนนี้13แล้วเหรอ
แต่เริ่มศึกษาผลกระทบต่อธรรมชาตินะครับ2520จำตัวเลขผมไว้นะ
2520
แต่ที่สำคัญครับ ประเด็นที่ว่า ไอ้เครื่องดักซัลเฟอร์ที่มีประเด็นตึงวันนี้ของเขาครับ ว่าเริ่มวางแผน ที่จะติดตั้งพ.ศ. 2533
33
ผ่านไปแล้ว10 ปีสลดก็ครับโรงไฟฟ้าทุกโรง มีเครื่องกำจัดซัลเฟอร์นะครับครบนะครับพ.ศ. 2543 22 ปีที่ประชาชนต้องแบกรับ กับควันอะไรอย่างก็บาหูโดยเฉพาะซัลเฟอร์ไดออกไซด์22 ปีคุณจอห์น วิญญู
22 ปีนี่มันคือกี่ปี
22 you know
อ๋อโอเค22 ปี22 ปี
ครับจะว่าผมทวงความเจริญ ก็ใจ และใจเปิ้นใจเฮาเกิดขึ้นก่อ เกิดขึ้นถึงมือผมก่อชีพล้างของคุณเนี่ยอย่างนั่งในออฟฟิศตากแอร์เย็นๆมาได้กินโดนัทกล่อง200ปลายจิบกาแฟ check out hang in ใจกะ check out check in hang out แล้วผมฝากแหมเรื่องนะครับที่เขาโปรโมทกันนะครับว่าแอลได้ โอ้อากาศดีนะครับ ลองพอดีๆนะครับ เวลาเราจะไปแอวเหนือนะคุณจรคุณไปแอวหน้าไหน
หน้าหนาว
เออ ไปหน้าหนาวแล้วเป็นในหูกอหน้าหนาวนี่นะครับ ความกดอากาศมันต่ำนะ ความการหมุนเวียนของอากาศนี่น้อยมาก
ครับ
บ้านผมเชียงใหม่มาสัก 3-4 ปีที่แล้วนี่นะ
ครับ
เกิด ฝุ่นควันไฟป่านี่นะ ไหนแก๊นควันกันหมด แล้วคุณก็สภาพเมื่อผมโดนบักกี้ติดบักกี้เดือน นี่เพิ่นโดนมา22 ปีอะ และคุณคิดว่า no effect
โอ้แล้วก็นี่ยังจะชวนให้ไปแอลอีก
จะไปก่อน ไปเที่ยวกันไหม
โอ้โหถ้าฟังอย่างนี้
จะไปจะมัน
ครับครับพ่อกำนันบอกผมมาเลยดีกว่า นะครับว่าผมควรจะทำยังไงครับอย่ามาพูดแบบทิ้งๆเป็นปริศนาอย่างนี้ให้คิดเอาเอง
คุณจรครับคุณผู้ชมครับอันสิ่งที่เราจะทำได้แน่ๆนะครับคือตอนนี้เราต้องฮู้ตัวเก่าเนาะ
รู้ตัวเอง
ฮู้ตัวเก่าก่อนว่าเราต้องนึกถึงว่าเรานี่ บริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มีผลต่อโลก ไอ้อย่างก็ตามที่คุณจรซื้อไอ้อย่างก็ตามที่คุณผู้ชมกินเข้าไป มันก็มาจากทรัพยากรของโลกทั้งนั้นนึกถึงบอสารเคมีนะครับคุณผู้ชมนึกถึงละออนที่มันเกิดมาอกใจกะโอ้แปะแปะแปะนึกถึงละออนที่เปิ้ลเกิดมาเนาะนึกถึงอันพี่นกฉัตรชัยพี่ติ๊กชิโร่ความอยากได้โทรศัพท์รุ่นล่าสุดของคุณจร
ครับ อืม
และคุณผู้ชม อาจจะน้อยลงสักหน่อยเนาะเพราะว่าอันเครื่องเก่าหมอยังใจเดินเนาะ
อืม ครับ
ใจได้ก่อนถ้าใจไม่ได้ผมขอ
อ๋อ
ผมจะไปจ้างกิโลขาย
อ๋อฮะ
ติ้งติ้ง
คิดก่อนจะซื้อคิดก่อนจะใช้คิดก่อนจะบริโภคคิดก่อนจะทิ้ง
ติ้ง ชุกคิดนิดนึง
ฉุกคิด
อืม
เหมือนประกาศภาวะฉุกคิดของเราใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม สรุปกันอย่างนี้แล้วกันเรื่องของพลังงานครับนะฮะแล้วก็พลังงานทดแทนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมีประโยชน์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับคือของพวกนี้เนี่ยมันล้วนมีผลเสียครับผมขอเรียกว่าเป็นผลกระทบดีกว่า
อืม ใช่
นะครับนะฮะ
ถูกต้อง ห้ามพูดว่าผมเสียมันดูบดี
ใช่ใช่ใช่นะครับนะฮะแล้วเจ้าผลกระทบนี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงเป็นอันดับแรกก่อนที่จะเริ่มทำอะไร
ถูกต้องถูกต้องคุณจรลวกลวก
ใช่ไหมฮะ ไม่ ถูกต้องใช่ไหมครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศวิทยาและเราเนี่ยนะครับ
ลวก
เป็นผู้บริโภคเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้นะฮะก็คือเราต้องบริโภคอย่างรับผิดชอบย้ำอีกครั้งต้องรับผิดชอบด้วยวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับป้อกำนันป้อหลวงฟ้าลั่นคำมอยดอยสเก็ตป่าเกตสารพีพระศรีสันป่าทองนะครับที่มานั่งพูดคุยเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
เยี่ยม สวัสดี
ครับผม
กว่าจะอู้จื้อผมจบนี่ปะท่อ
ครับผม
เหงือกก็แห้ง
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับกับช่วง Top 10 10 อันดับกระชับต่อมฮานะครับและวันนี้เราขอเสนอ 10 อันดับวิธีเตรียมตัวเมื่อไม่มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ อันดับ 10 UFO เอ้ยช่วงนี้ก็มาให้เห็นกันบ่อยๆนะครับน่าจะติดต่อสื่อสารให้มาช่วยสร้างโน้ตฮาวกันนิดนึงนะครับ Daddy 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 Down อันดับ 9 ครับพลังงานลี้ลับครับเห็นออกมาหลายรายการนะครับว่ามีสสารพลังงานเหล่านี้จริงนะครับเราน่าจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์บ้างนะครับสงสัยแบบนี้เนี่ยต้องติดต่อพี่ป๋องมาด่วนเลย คุณผู้ชมครับ อันดับ 8 พลังจิตครับ จงลงขึ้น ลงขึ้นลงอันดับ 7 พลังงานแห่งแอนโดรเมดามาพร้อมกับพลังแห่งมัดดาวตกแห่งเซนเซยา อันดับ 6 พลังคลื่นเต่าสถานฟ้าแต่ต้องไปฝึกพลังนี้กับผู้เฒ่าเต่าเท่านั้นนะครับ อันดับ 5 พลังช้างสาร ถ้ายังไม่พอให้ใช้ควบคู่กับม้ากระทืบลง เพิ่มอีกนิดด้วยสาวน้อยตกเตียง อันดับ 4 พลังแห่งผลปีศาจกินแล้วมีพลังพิเศษที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้ เฮ้ยหายตัวได้ อันดับ 3 พลังเจไดขอพลังจงอยู่คู่กับคุณ May the Force be with you อันดับ 2 พลังแห่งแร่คริปโตไนท์ พอพูดแล้วเนี่ยรู้สึกอ่อนแรงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับอ่อนแอแบบสุดเลยหรือว่าเขาจะเป็นบุตรแห่งคลาร์กเคนครับเนี่ย และอันดับหนึ่งพลังที่เราอยากจะนำเสนอให้เป็นทางเลือกเมื่อไม่มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินั่นก็คือ ตดครับ ว่ากันว่าถ้าคุณตดต่อเนื่องกันเป็นเวลา 6 ปีกับ 9 เดือนจะได้พลังงานเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณู1ลูกเลยทีเดียวโอ้โหไปทิ้งบอลกันดีกว่าพวกเราไปกันเถอะ และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในค่ำคืนอันแสนจะหอมหวนตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นของก๊าซธรรมชาติในคืนนี้นะครับคุณสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้เลยนะฮะที่ www.thaipbs.or.th/ประกาศนะครับสัปดาห์หน้านะฮะจะเป็นใครอะไรยังไงที่ไหนติดตามกันได้ทุกคืนวันอังคารเพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับจูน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 